บางตำนานประวัติศาสตร์เขาก็เล่าว่า สมเด็จพระเจ้าเสือเนี่ยอาจจะเป็นพระราชโอรสลับของพระนารายณ์
เอาใหม่
พระเจ้าเสือรัฐบุรุษ3แผ่นดิน
รัฐบุรุษ3แผ่นดินหมายความว่าเขามีบทบาทความสำคัญและสร้างจุดหักเหทางประวัติศาสตร์
ค่ะ
ให้เกิดขึ้นในหน้าประวัติศาสตร์
ให้อาจารย์ได้ปูเรื่องราวของ พระเจ้าเสือนะฮะว่า ในบริบทที่สังคมไทยล่วงรู้เกี่ยวกับพระองค์ท่านเนี่ยอาจารย์แบบกว้างๆให้ข้อมูลโดยสังเขป
ครับคือเรื่องของพระเจ้าเสือเนี่ยนะครับ เมื่อเราคิดถึงท่านเนี่ย
ครับ
มันนักจะเป็นเรื่อง เล่าลือกล่าวขาน หรือออกไปเชิงตำนาน นะฮะแต่เรื่องที่เรา
อืม
ให้ความสำคัญดูประหนึ่งว่าเป็นประวัติศาสตร์ ถึงแม้บางส่วนเป็นประวัติศาสตร์เพิ่งสร้าง นะฮะเราก็ให้ยกเป็นประวัติศาสตร์ ด้วยเหตุนี้เนี่ยจึงตอบ ข้อสังเกตของคุณกนก ที่ว่าจะพูดเรื่องพระเจ้าเสือเนี่ยจะต้องพูดถึงพันท้ายนรสิงห์
อืม
จะไม่พูดถึงพันท้ายนรสิงห์ไม่ได้
ค่ะ
นะฮะเพราะ
ก็เหมือนว่าจะต้องไต่มาจากเรื่องอื่นก่อน
ว่าต้องไต่มาจากเรื่องพันท้ายนรสิงห์แล้วจึงเข้าไปที่พระเจ้าเสือ
ใช่
นะฮะหรือ
อย่างสมัยรุ่นผมรุ่นหมิวก็เถอะหรือว่ารุ่นท่านผู้ชมเนี่ย เราจะนึกถึงพันท้ายนรสิงห์แล้วค่อยนึกถึงพระเจ้าเสือ
ใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ
หรือการให้น้ำหนัก การให้ความสำคัญเนี่ย
ค่ะ
จะให้ความสำคัญของพันท้ายนรสิงห์เป็นอันดับต้น ทั้งที่ เรื่องพันท้ายนรสิงห์เนี่ยเป็นตำนาน หรืออาจบางทีเนี่ยพันท้ายนรสิงห์อาจไม่ได้มีตัวตนอยู่ก็ได้
อ๋อ
แต่ผู้ที่มีตัวตนในประวัติศาสตร์ซึ่งผมอยากจะเรียกว่ารัฐบุรุษ3แผ่นดิน เนี่ย
ยังไงอาจารย์อธิบายหน่อยรัฐบุรุษ3แผ่นดิน
คือ เอาละ รัฐบุรุษ3แผ่นดินหมายความว่าเขามีบทบาทความสำคัญและสร้างจุดหักเหทางประวัติศาสตร์
ค่ะ
ให้เกิดขึ้นในหน้าประวัติศาสตร์ คือถ้าเป็นกรณีพระเจ้าเสือเขาเป็นคนในแผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์
แผ่นดินที่หนึ่ง
มีวีรกรรมนี่คือหนึ่ง
ค่ะ
หนึ่ง
เสร็จแล้วในสมัยของพระเพทราชา เขาขึ้นมาดำรงตำแหน่งวังหน้านะฮะ
อ๋อ
ซึ่งเป็นตำแหน่งรองเพียงรองจากพระเจ้าอยู่หัวเท่านั้นเอง
อืม
นะฮะ ในแผ่นดินของพระองค์ถึงแม้จะเป็นระยะเวลาอันสั้น7 ปี
อืม
นะฮะพระองค์ก็ขึ้นมาเป็นพระมหากษัตริย์ เป็น
อ๋อ
เพราะนั้นเราได้เห็นสามโฉมหน้า
อ๋อแผ่นดินที่หนึ่งสมเด็จพระนารายณ์
ในสามแผ่นดินใช่
ค่ะ
แผ่นดินที่สองก็คือ
พระเพทราชา
พระเพทราชาแล้วก็แผ่นดินของพระองค์เอง
ค่ะ บางตำนานประวัติศาสตร์เขาก็เล่าว่า สมเด็จพระเจ้าเสือเนี่ยอาจจะเป็นพระราชโอรสลับของพระนารายณ์
อ่า
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
อ่าอ้าวทีนี้อาจารย์จะเคลียร์แล้ว
คือความเข้าใจว่า พระเจ้าเสือเป็นโอรสลับเนี่ยผมคิดว่าเป็นความเข้าใจในสมัยหลัง
อ๋อ
ผมไปตรวจเช็คดูพระราชพงศาวดารผมไปตรวจเช็คดูหลักฐานฝรั่งเลยเนี่ย
อืม
ไม่มีใครพูดว่าเป็นโอรสลับเลย
อืม
ไปตรวจสอบแล้วเนี่ยไม่มีเรื่องโอรสลับ
เป็นโอรสพระนารายณ์
เป็นโอรสเลย
แต่เป็นลูกเลี้ยงพระเพทราชา
อ๋อ
อ๋อเหรอ
คือไม่มีใครนะเมื่อเขียนถึงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกรณีที่พระนารายณ์เคยเรียกขึ้นมาส่องกระจกดูด้วยกันแล้วก็ถามว่านี่เจ้าดูซิเจ้าเดือหน้าเจ้าเหมือนใครอะไรเงี้ย
อืม
อ่า
อะไรคือ เป็นการหินที่ไม่ต้องคิดต่อ
อ่
อืม
ว่า
า
นายเดื่อเนี่ยเป็นลูกพระนารายณ์
อืม
ไม่ต้องคิดต่อนะและมีอะไรต่ออะไรหลายอย่างที่แสดงให้เห็นว่าเป็นลูกพระนารายณ์
อืม
เอาอย่างนี้ก่อน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเนี่ย คนในสมัยอยุธยาในสมัยพระนารายณ์เนี่ยไม่มีใครสงสัยเลยว่านายเดื่อไม่ได้เป็นลูกพระนารายณ์
อ๋อเป็นที่เข้าใจโดยทั่วไปเลย
เป็นที่เข้าใจโดยทั่วไป
ว่าใช่อ๋อ
แล้วทำไมต้องยกให้เป็นลูกเลี้ยงของพระเพทราชาคะ
เออ อ่า
คืออย่างนี้ คือการที่ยกไปให้เป็นลูกเลี้ยง ของพระเพทราชาเนี่ยเป็นเพราะพระ นารายณ์เนี่ยขึ้นไปรบที่เชียงใหม่
อืม
แล้วไปได้กับสาวลาว
อืมสาวลาว
นะสาวลาว
เชียงใหม่เมื่อก่อนก็คือลาวอ่าฮะ
ใช่ ก็อาจจะเป็นเจ้านายเป็นอะไรเงี้ย แล้ว ตอนขากลับลงมาเนี่ยมาคลอดโอรสที่วัดโพประทับช้าง
วัดโพประทับช้างเป็นโบราณสถานที่เก่าแก่มีอายุกว่า 300 ปีถูกสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าเสือพระมหากษัตริย์สมัยกรุงศรีอยุธยาเพื่อเป็นอนุสรณ์สถานณสถานที่ประสูติของพระองค์ ความสำคัญของวัดแห่งนี้ไม่ได้มีแต่เพียงด้านประวัติศาสตร์เท่านั้นแต่ยังมีความงดงามของสถาปัตยกรรมสมัยพระเจ้าเสือ ภายในอุโบสถมีพระพุทธรูปหลวงพ่อโตหน้าตักกว้าง4 ศอกกว้าง5 ศอกเป็นพระพุทธรูปปูนปั้นเป็นพระประธานประจำอุโบสถวัดโพประทับช้างเป็นพระพุทธรูปที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านให้ความเคารพนับถือมากในจังหวัดพิจิตร
แต่ตอนนั้นอาจจะยังไม่เป็นวัดเป็นอะไรสมบูรณ์นะเพราะการ
ค่ะ
อืม
เป็นวัดสมบูรณ์เนี่ยพระเจ้าเสือมาสร้าง
อื
นะทีนี้
อ๋อ
ม
มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ได้ปิดบังอะไรกัน
ค่ะ
แต่ว่า พระนารายณ์เนี่ยอาจจะมีความรู้สึกว่าการที่ไปเอาสาวลาว มาเป็นมเหสีมาเป็นสนมอะไรเงี้ย ดูไม่สมพระเกียรติยศ
อื
อ
ม
ทางที่ดี
ืม
ยกทั้งแม่ทั้งลูกเนี่ย ไปให้อยู่กับพระเพทราชาเลยดีกว่า
อ๋อ
หรือว่าเป็นไปได้ไหมคะว่าอะพระนารายณ์ก็มีพระชายาอยู่ที่อยุธยาอยู่แล้ว
เฮ้ย จะมีกี่คนก็ได้
อ่า
อื
ไม่เป็นไร
ม อืม
ในสมัยก่อนเนี่ย
สมัยก่อนเขาไม่คงไม่กลัวตบตีกันหรอก
ไม่
และยิ่งท่านเป็นกษัตริย์ใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ไม่
อา
เออ
เป็นไร
ท่านรู้สึกว่าไม่สมพระเกียรติมากกว่า
ไม่สมพระเกียรตินะก็
อืม
แก้ไขปัญหาเรียกพระเพทราชามารับไปพระเพทราชาจึงเป็นพ่อเลี้ยงไง
เป็นพ่อเลี้ยง
เป็นพ่อเลี้ยง
รับทั้งสาวลาวคนนั้นไปด้วย
ด้วย ก็ต้องให้แม่และลูกก็
อ๋อ
ไปสิ
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ